สวัสดีครับผมแหน่งยุทธภูมิครับ วันนี้ผมก็ได้ถอยมือถือมาใหม่ครับผม สวัสดีครับ vivo v สี่สิบ ตัวธรรมดาครับ มาดูตอนแกะกล่องครับผมเป็นไง นี่วีโอตามนี้เลย กล้องหน้ากล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ก็คือกล้องวิดีโอตัวนี้นะครับที่ผมถ่ายอยู่ เป็นไงบ้างครับ ชัดดีไหม โอเค ราคาไม่แรงครับ ตอนนี้ราคาลดพิเศษอยู่ จัดโปรแล้วแต่บางสาขาของแถมก็แล้วแต่บาง สาขาที่เขาแถมให้นะครับ ผมก็ได้ราคาพิเศษนิดนึงเพราะว่าผมพ่วงโปรของ True นะครับ ของแถมก็ มีอะไรบ้างนะ มีลำโพง มีเคส มีฟิล์ม ก็ว่ากันไปแล้วแต่บางรุ่นบางท่านก็กระเป๋าบ้างบางคนนะครับ โอเค สำหรับ มือถือ vivo v สี่สิบ ก็จะประมาณนี้